สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็มาอยู่ที่ศูนย์กักโรคนะคะ YZ Farm มาชมบรรยากาศการเอาวัวมากักโรคของที่นี่ว่าเรามีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้าง
ครับ ครับ
มาดูบรรยากาศกันชัดๆกันเลยค่ะว่าเขาทำยังไงบ้างหมอพีมีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างนะคะอ่าเริ่มเลยค่ะหมอพีคะ
ฮะ ครับ ก็เริ่มจากที่เรายืนอยู่นะฮะ
อ่ายืนอยู่ตรงนี้
เรียวมากเลยฮะ <laughs> ก็คือเรามาอยู่ตรงที่ขึ้นลงวัวนะครับเราก็จะบุโฟมอย่างดีนะฮะ
<laughs> ค่ะนี่นะคะ
ไม่ให้วัวกันกระแทกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันก็จะเป็นทางลาด
ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เป็นทางนี้เอารถมาเทียบตรงนี้
ใช่วัววัวก็จะมาเทียบตรงนี้ ใช่ครับ
อ่าเทียบตรงนี้แล้วเราก็จะเข้ามาตรงนี้
ใช่ครับ เราก็จะเข้ามาตรงนี้ วัวก็จะลงมาทางทางลงตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ใส่ฟางปูฟางไม่ให้มันลื่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาบริเวณนี้
ค่ะ
ก็มาตรงนี้ฟึบ มันก็จะความจริงประตูตรงนี้ก็จะถูกเปิดออกนะครับ วัวก็จะวิ่งเข้าไปในโซนนี้ พี่โคแมมก็ต้องออกมาก่อน
อ่า ค่ะนี่นะคะ
ใช่ แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเค
เปิดครับใช่ มันจะซับซ้อนหน่อย
ตรงนี้นะคะ
ฮะ
อ่า
ใช่ วัวก็จะวิ่งมาบริเวณนี้ อย่างที่ผมวิ่งมา
ค่ะ
ฟึบ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าไปในบริเวณคอกตรงนู้น
อืมอันนี้ก็จะเป็นคือเราจะทำช่องของเขาไว้เลย
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ฮะเรา เราก็จะมาตรงนี้ เราก็จะเข้าไปในบริเวณนี้ แล้วเราก็จะมีช่องแยกแต่ละคอกแต่ละคอก
ค่ะ
ทำการแยก
อืม
วัวได้ ว่ากรุ๊ปไหน
ค่ะ
ไซส์ขนาดไหน น้ำหนักเท่าไหร่ อะไรเงี้ยฮะ ก็จะมาแยกบริเวณนี้
ค่ะ อ๋อเราจะมาแยกตรงนี้ต่อให้เขาลงมาจากตรงนี้ก่อน
ใช่ ใช่ก็วัวบางส่วนก็พอแยกเสร็จเราก็จะเข้าไปในกรุ๊ปนี้ อะไรเงี้ยฮะใช่ฮะ
อ่า อันนี้อันนี้ตรงนี้ที่ที่เห็นนี้ก็คือของกรุ๊ปตรงตรงไหนคะ
เป็นกรุ๊ป กรุ๊ปของสิบตัวประมาณวัวไซส์ไม่ใหญ่มาก ใช่เราก็จะแยกคอกไว้
อืม ค่ะ
บริเวณนี้ ใช่ครับ
แยกคอกไว้ตรงนี้เลยตรงนี้ไว้แล้วก็ส่วนตรงคอกอีกคอกหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะท่านผู้ชมขาจะอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ ใช่ครับอีกคอกหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นใช่
ฝั่งนู้นจะเป็นในเอ่อกรุ๊ปของกลุ่มไหนคะหมอพี่คะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกกรุ๊ป กรุ๊ป กรุ๊ปใหญ่หน่อย
อ่า
ใช่ ปริมาณใหญ่หน่อย ก็คือเราจะรวมกันไว้ก่อน แล้วก็ให้มันนิ่งประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ
ค่ะ
เราถึงจะทำการแยกคอกแต่ละคอกให้ชัดเจน ก็อย่าง
อืม
อย่าง อย่างพรุ่งนี้เราจะทำการเจาะเลือดใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเจาะเลือดเสร็จเราก็จะทำการตรวจท้องเช็คต่างๆ ทำถ่ายพยาธิฉีดวัคซีนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อยทำการแยกคอกนะครับ นี่นี่คือหลักการใช่
อืมแยกคอกอีกทีหนึ่งคือตอนนี้ให้รวมก่อนคือที่รวมนี่คือเราเราเราแยกตามตามอายุเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ตามอายุขนาดตัวอะไรเงี้ยฮะ
ขนาดตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ให้เขาชนกันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อแต่พันธุกรรมไหนก็อยู่ด้วยกันได้
ใช่ฮะอยู่ อยู่ อยู่กันไปก่อน แต่ก็คือแค่ไม่มีตัวผู้เข้าไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วแล้วมีวัวท้องมาด้วยไหมคะรอบนี้
วัววัวท้องก็จะอยู่ในกลุ่มของวัวท้อง
อ๋อจะแยกต่างหากแต่รอบนี้มีไหมคะ
ใช่ฮะ มีครับ มีมีเกือบสิบตัว
มีแต่ละ โอ้โหท้องมาเลยใช่ไหมคะแล้วแล้วแล้วมาถึงที่นี่เราต้องตรวจท้องก่อนไหมคะที่จะส่งมอบให้ลูกค้า
<chuckles> ใช่ฮะ ตรวจ ตรวจให้ก่อนครับ ก็คือถ้าตามข้อตกลงกับลูกค้าว่า เออ ขายวัวท้องนะ เราก็จะรับประกันว่ามันท้องจริงๆ
ค่ะ
อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อ๋อเราต้องตรวจให้ให้ก่อน
ใช่ ถ้าไม่ท้องเราก็ต้องทำท้องให้เขาอะไรเงี้ย
เอ่อ ตามตามข้อสัญญากันไว้
ใช่ ใช่ตามข้อสัญญากันไว้ใช่
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ นี่ก็เป็นกระบวนการขั้นตอน เริ่มจากแรกเข้าเลยก็คือมาตรงจุดนี้
ใช่ครับ
นะคะ จุดเขาเรียกอะไรนะหมอพี่
จุดขึ้นลงวัว
อ่า ขึ้นลงวัวแล้วก็มา
ใช่
มาถึงที่นี่แล้วก็แยกมา
ใช่
แล้วก็มาแยกคัดแยกไปตามกลุ่ม
ใช่
ของเขาอีกทีหนึ่ง
ตามกลุ่มของมันก็
ค่ะ
สืบเนื่องจากเมื่อวานที่มันมีวัวท้องเนาะเข้ามาก็คือมันจะมีวัวตัวหนึ่งที่ท้องแก่แล้วก็ได้คลอดบนเครื่องนะฮะก็อย่างที่ในไลฟ์สดของหมอแอมหรือคนต่างในคลิปของพี่กูแมม
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
นะครับก็มันก็จะมีว่าวัวคลอดตัวหนึ่งใช่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ในในในคอมเมนต์ก็บอกว่าน้องน้องเหินฟ้า
น้องเหินฟ้านะคะ
<laughs> น้องเหินฟ้าก็เดี๋ยวเราพาไปดูกัน
เดี๋ยว อ่า ไปดูน้องเหินฟ้ากันนะคะท่านผู้ชมคะ
นะครับนี่ นี่ก็จะ
นี่
คอกคอกนี้ก็จะเป็นคอกลูกวัวที่มันคลอดเมื่อวานนะครับ
ค่ะ นู่น
ก็สรุปน้องเหินไอ ไอเจ้าเจ้าเหินฟ้าดีกว่าเจ้าเหินฟ้าก็ได้ตัวผู้นะครับ
อ๋อ เป็นตัวผู้นะคะ
ตัวผู้ ก็คือพอขึ้นอ่า ไอซึ่งเคสเนี้ยเกิดได้ไม่ค่อยไม่ไม่เยอะแต่วัวตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเป็นวัวประมูลแล้วข้อมูลเราไม่มีว่ามันท้องไม่ท้อง
อืม อ๋อประมูลมาเรา
แต่
เราจะไม่รู้เลยว่าท้องหรือไม่ท้อง
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งตัวหมอพีเองก็ไม่รู้
ไม่รู้ฮะ
ทีมที่นู่นก็ไม่รู้
ไม่รู้ฮะตัวนี้ไม่รู้จริงๆว่ามันท้องแก่เรารู้แหละว่ามันท้องแต่ไม่รู้ว่าท้องกี่เดือนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้แจ้งมาดังนั้นมันก็เลยถูกส่งมาที่ไทยพอส่งมาที่ไทยปุ๊บแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะฮะก็โชคดีว่าวัวตัวเนี้ยเราเราใส่ไว้ในกลุ่มที่วัวตัวไม่ใหญ่มาก
อ๋อ กี่เดือน ค่ะ อ่า อ๋อ อ่า
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าถูกเหยียบหรือไม่ถูกเหยียบแต่ก็ถ้าถูกเหยียบก็มันเป็นวัวตัวเล็กที่มันอยู่ด้วยก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เราออกก็อย่างในคลิปของพี่กุมแหม่มก็คือเราดึงตัวแม่ออก
ค่ะดึงตัวแม่ออกก่อนเนาะ
มาก่อน ตัวเอาเอาตัวลูกออกมาก่อน
เอาตัวลูกมาก่อนอ่า
ใช่ แล้วเราก็เอาแม่ตามมานะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่บังเซมนะครับอันอันนี้ก็เป็นทีมขนวัวที่มีคุณภาพที่เราใช้ก็คือวัวแปดกล่องเนี่ยสามารถเคลียร์ได้ภายในไม่เกินชั่วโมงเดียวใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 โอ้โหสุดยอด สุดยอดค่ะทีมบางเสน
ก็ถือว่าสุดยอดนะก็อยากเนี่ยการอาชีพทำวัวต่างๆเราต้องพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องพันธุกรรมการขนส่งทุกอย่าง
ค่ะ
คือการพัฒนาวงการนะผมเนี่ยจะชอบมากเลยถ้าได้ทำกับคนที่มีความสามารถนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็เดี๋ยวพามาชมตัว เจ้าเหินฟ้ากับตัว
อ่า
ของ Power Lens ของพี่กบนะครับพี่กบ
อ๋อ
ที เอส ตัวเนี้ย
ค่ะเป็น เป็น Beef Master ใช่ไหมคะ
เป็น Beef Master ใช่
อ๋อ เนี่ยค่ะ และตัวผู้เป็นโชคดีของพี่กบเนาะ
ใช่แล้วก็ใช่ ก็คือวัววัวลูกเหินฟ้าเนี่ยมันก็กินนมตั้งแต่อยู่บนรถเลย
อ่า
ใช่ก็ได้กินนมน้ำเหลืองเรียบร้อยก็คือข้อดีของดังนั้นเราก็ได้ได้เห็นว่าตัว Beef Master เนี่ยมันดียังไงก็คือหนึ่งมันแข็งแรงมากเลย
ค่ะ
โดนเหยียบอะไรก็ไม่เป็นไร
อา <chuckles>
<laughs> นะแล้วก็สองมันกินนมน้ำเหลืองเร็วมากเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็สามตัวแม่เนี่ยน้ำนมนมดีมาก
เยอะมากดูนม
ใช่
นมอย่างกับวัวนม <chuckles>
แล้วก็ มาถึงไทยเนี่ยไม่มีอาการหอบไม่มีการอะไรเนี่ย
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ดีในอนาคตที่เรามองไว้อยู่แต่เราดูว่าลูกค้า
ค่ะ
เราก็เพิ่งเห็น ฮะเราเราก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็อู้ พี่กบเขามี อ่าแนวทางคิดในการทำฟาร์มที่แบบเออเขาเป็นเจ้าแรกๆที่ทำตัว Beef Master
ค่ะ
เราก็ทำได้ออกมาดีด้วย
อ่า
นะฮะดังนั้นก็เราก็ได้เห็นข้อดีในการนำเข้ามาในรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็อยากซื้อเจ้าเหินฟ้าอยู่ฮะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะคุยกับพี่กบนอกรอบอีกที
ค่ะ
<laughs> ซื้อวัว สี่สิบ ตัวได้วัว สี่สิบเอ็ด ตัว
อ่า มีวัวแถม <laughs> เหมือนซื้อวัวแถมนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมดูนะคะท่านผู้ชมค่ะน้องเหินฟ้าที่เพิ่งคลอดมาคลอดมาบนเครื่องด้วยนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมคะมาอยู่
โอ้สุดยอดมาก ฮะ <laughs> ฮะ นี่รอรอฮะ
มา มาที่เมืองไทยนี่ก็คือมาถึงเมืองไทยนี่ไม่มีอาการที่แบบคือดีอะเนาะหมอพีมาสมบูรณ์คือคลอดออกมาสมบูรณ์ไม่มีการเหยียบ
ใช่ฮะดีครับ ดีเลย
คือกระทบกระเทือนให้เขารู้สึกว่าเหมือนโดนเหยียบโดนอะไรมา
ใช่ฮะ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยแม่ก็ปลอดภัย
ใช่ครับแม่ปลอดภัย
ตัวตัวลูกเขาเองก็ปลอดภัย
ใช่ครับ
อ่าแต่ก็โชคดีด้วยที่อยู่ในกล่องที่มีวัวไซส์เล็ก
ใช่ครับใช่
ซึ่งไม่ไม่มีการเหยียบกันเนาะ
ใช่ครับ
ดูดูน้ำนมของของวัวบีฟนะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะวัวน้ำนมค่อนข้างจะเป็นนมเหมือนคล้ายๆวัวนมเลยเนาะหมอพีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เป็นเป็นวัวพันธุ์เนื้อใช่ไหมคะพันธุ์นี้
เป็นวัวพันธุ์เนื้อครับก็จะเหมือนพวกอ่าชาโลเล่แองกัสอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เป็นวัวพันธุ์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 เนื้อเลย
ค่ะ อ่าเน้นเนื้อนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
นะครับ จะเป็นคนละสไตล์กับบราห์มันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะอันนี้เราจะแยกนะคะหมอพีก็จะจับมาแยกคอกต่างหาก
ใช่ ใช่ครับใช่เป็นคอกวัว
ค่ะ
เลี้ยงลูกเลย
อ่า
นะฮะอย่างตอนเช้าหมออั๋นก็ทำการฉีดยา
ค่ะ
ให้กับตัวแม่แล้วเงี้ยฮะแล้วก็ตัวลูกนะครับก็มาอยู่กับเราก็หายห่วงฮะถ้าลูกวัวดูแข็งแรงมากเลย
ค่ะ ค่ะ อ่าดูแข็งแรงเห็นเดินตั้งแต่อยู่บนรถแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะลงลงจากกล่องนะคะออกจากกล่องนี่ก็เดินได้แล้วนะคะท่านผู้ชม
ก็ <laughs> ใช่ฮะใช่ ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาเนาะ
ครับ
ว่าว่าคลอดบนเครื่องบินซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยต้องตกใจเหมือนกันอุ้ย
ใช่ โอ้ตกใจฮะตกใจ
<laughs> จะเป็นยังไงเนาะเนาะหมอพีเนาะเราก็คิดอยู่
ตกใจ ใช่ เราก็มองมองหน้ากันละ
กลัวจะกลัวจะ <laughs>
ตายแล้วอะไรเงี้ยฮะ
กลัวจะเหยียบแต่จริงๆแล้วอ่าแต่พอพอเขาอยู่กันรวมกันจริงๆแล้วเขาไม่เหยียบกันเลย
ใช่ฮะกลัวเรากลัวจะเหยียบ ใช่ฮะใช่
เขาเหมือนช่วยกันดูแลเนาะ
ใช่ครับใช่
ไอ้กลุ่มที่กล่องที่มาด้วยกันเนี่ยเหมือนช่วยดูแลตัวเล็กเนี่ยดูแลน้องเหินฟ้าด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ <laughs> เพราะว่ามันคลอดมาแป๊บเดียวมันก็ลุกได้เลยใช่มันลุกในกล่องเลย
อ่า นะคะท่านผู้ชม
ใช่
เห็นไหมคะ น่ารักมากเลยค่ะบีฟ
นี่ ก็เลยทำให้รู้ข้อดีของ Beef Master
อ่า
น่าทำมากเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่หอบนะคะท่านผู้ชมค่ะมาอยู่เมืองไทยก็ไม่หอบ
ใช่ครับ ใช่
เป็นเป็นตระกูลอ่าโคเนื้อเนาะหมอพีเนาะ
ใช่ครับ
มาทางกลุ่มแบงแบงกัสแองกัสไอชาโลเล่
แบ่งกันใช่ฮะมันมันจะมี
กี่สายพันธุ์คะในตัวของของแบงของเนี่ย
อ่า อ่า ผมก็เป็นสัตวแพทย์นะฮะแต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
<laughs> แต่ประมาณห้าสายพันธุ์ที่ผมจำไม่ผิดมันก็จะรวมมีบราห์มันมีช็อตฮอนเฮียฟอร์ดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คือไม่ขอพูดดีกว่าเพราะว่า
<laughs> อืมในตัวเขา อ่า ค่ะ ค่ะเพราะว่าเรา
เราเรายังไม่ได้รีวิวมาใช่เราเราแบบเราเพิ่งมารู้จักพันธุ์เนี้ยก็คือเมื่อคืนเลยเฮ้ยมันคือพันธุ์ที่เออน่าทำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
เราเราแบบเออพอพอมาเห็นเฮ้ยน่าทำแล้วทำไมถึงสมาคมถึงทำขึ้นมานู่นนี่นั่นแสดงว่าพันธุ์นี้ต้องมีดี นะครับก็เลยได้เห็นชัดจำแจ้งเมื่อวันเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าทำในอนาคต
ซึ่งซึ่งพี่ซึ่งพี่กบนี่ก็คือท่านเข้ามาเลี้ยงมานานแล้ว
ทำมานาน ใช่ท่านทำมานานละใช่แล้วก็เป็นถ้าพูดพูดถึง
อ๋อนะคะท่านผู้ชม
Beef Master ในไทยเนี่ย ที เอส
ที เอส
คือเบอร์ต้นๆเลยนะครับ
ค่ะโอ้ของพี่กบเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีการนำเข้ารอบนี้ตั้งสิบห้าตัว
ใช่ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นสิบห้าตัวก็จะได้สิบหกตัว
ใช่
<laughs> นำเข้าสี่สิบตัว
ซื้อสิบห้าได้
สิบหก
สิบหก
<laughs> นำเข้าสี่สิบ
ได้สี่สิบเอ็ดโอ้โห
ได้สี่สิบเอ็ด
คุ้มมากฮะ
นี่กำไรตั้งแต่กำไรตั้งแต่อยู่บนเครื่องนะคะพี่กบได้กำไรตั้งแต่อยู่บนเครื่องนะคะท่านผู้ชมคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียก็มีค่าเหมือนกันนะคะแต่บางคนมาถามว่าอุ้ยแล้วเสียดายแล้วตัวผู้ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าอันนี้คือบีฟพันธุ์แท้
มีค่าเหมือนกันครับ ใช่ครับ พันธุ์แท้
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ ดังนั้นเอาคิดดูว่าง่ายๆว่าถ้า
อ่า
อ่าทำน้ำเชื้อกระจายไปสู่เกษตรกร
ค่ะ
ที่มีวัวโครงใหญ่แต่มันไม่มีเนื้อน่ะ
ค่ะ
คือยังไงมันก็มีคำพูดคลาสสิกวัวไปจบที่เนื้อ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ต้องพูดกัน
ดังนั้นถ้ามีวัวที่ไปจบที่เนื้อเราก็ต้องมีพ่อพันธุ์ที่สามารถเติมเนื้อได้ก็คือ Beef Master
ค่ะ
แล้วทนโรคทนแมลงในบ้านเราได้อีก นี่คือ
อืม
พันธุ์ดีพันธุ์เด่นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะหมอพีเนาะที่ที่เกษตรกรก็เหมือนกับกำลังได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้แต่กำลังพัฒนาอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ ใช่ เพิ่งเริ่มต้นดีกว่า
ซึ่งที่เอ่อเพิ่งเริ่มต้น
ใช่
นำมาเข้านำเข้ามาแล้วหลายๆคนยัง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 สงสัยกับคำว่า
ใช่
Beefmaster คือวัวพันธุ์อะไรบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสนะคุณแบบจะไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับ
ใช่
Beefmaster โดยตรงกับผู้ผู้ที่เขาศึกษามาก่อนอย่างพี่กบเอยอย่างพี่กำนันเอสนะซึ่งเป็นคือหมายถึงต้นตำรับเลยเนาะ
ครับผม ใช่ ใช่ครับใช่ เบอร์ต้นๆใช่ ต้นตำรับ
นะคะต้นตำรับของ Beefmaster
ใช่ครับ
นะเจ้าแรกๆของเมืองไทยเลยนะคะก็จะมีโอกาสได้ไปทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับ ฮะ
ซึ่งมีหลายคนถามมาเหมือนกันอยากให้นำเสนอเรื่องบีฟแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปแต่ถ้ามีโอกาสได้ไปแน่นอนค่ะท่านผู้ชมค่ะเราจะนำสาระดีๆเนื้อเรื่องดีๆนะคะความรู้ดีๆเนาะที่จะมาพัฒนาในกับปศุสัตว์ไทย
ฮะ ครับ
นะคะให้ก้าวไกลไปกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะหมอพีมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
ครับ ก็ไม่มีดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฝากทริปหน้าดีกว่าใช่ฮะ
ไม่มีดีกว่าเดี๋ยวเราคลิป อ่ามีคลิปหน้าฝากถึงคลิปหน้าหมอพีบอกคลิปหน้ามีอะไรเด็ดกว่านี้ท่านผู้ชม
ฮะ ครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ